พิมพ์แชทหาเขาเลยเนี่ยให้ <laughs> เกียนเกียนนิดนึง อ่ะหลบนะครับ หลบขุนมาอย่างนี้ก็เจอเรือซ้อนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ หวานเจี๊ยบไหมทุกคน <laughs> เขาหรือเราเราไม่รู้นะ เขาหรือเราที่หวานเจี๊ยบ โอ้โหหลบขุนหนีเลยว่ะเฮ้ย ก็สวัสดีคุณผู้ชมคุณฟังด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในแอปออกจัดตรองนะแอปออกจัดตรองเนี่ยก็สามารถเล่นได้ในมือถือนะวันนี้ผมเจอกับคุณดีดีอ่า ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าดีดีหรือเปล่าแต่ว่าทางด้านของภาษาไทยแบบผมเนี่ยก็อ่านว่าดีๆนะ รูปรูปเกมรูปหมากมันอาจจะดู แหมมันอาจจะไม่ดูเป็นตารางสี่เหลี่ยมนิดนึงนะครับจริงๆแอปเนี่ยผมว่ามันต้องไปเล่นในพวกแท็บเล็ตมากกว่านะแต่ว่า ในคลิปเนี่ยเราไปเล่นในมือถือนะ ก็ทางด้านของคุณดีๆเปิดเป็นม้าเทียมทรงโบราณนะครับเราก็จะใช้วิธีการเดินเป็น พวกม้าโยงขวาโคนเทียมก็ได้นะ โคนขึ้นด้านนอกเอ้ยขุนขึ้นด้านนอกนะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยผมก็ต้องเดินทางไปแข่งหมากรุกที่กัมพูชานะก็ฝากติดตามกันได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกับหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะ โอ้โหมันเดินตียับยับยับเลยว่ะฝ่ายสีขาวนี่นะ เรือกดขุนไปหนึ่งทีดิ โอ้โหหลบแบบดิจิตอล เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไหนๆก็พิมพ์แล้วก็พิมพ์แชทหาเขาเลยเนี่ยให้ <laughs> เกียนเกียนนิดนึง อ่ะหลบนะครับ หลบขุนมาอย่างนี้ก็เจอเรือซ้อนอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิครับ หวานเจี๊ยบไหมทุกคน <laughs> เขาหรือเราเราไม่รู้นะ เขาหรือเราที่หวานเจี๊ยบ โอ้โหหลบขุนหนีเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยหนีเลยจังหวะนี้โอ้โห อยู่ไม่ได้ครับต้องไปเลยฮะ อาจจะพลิกเบี้ยริมไปก่อนของผมเนี่ย ผมมีม้าจับโคนด้วยนะแต่ผมยังยังไม่ค่อยอยากเดินเท่าไหร่ผมยังคิดว่า เอาเก็บไว้ต่อรองราคาดีกว่า เดินแต้มสวยๆมันเดินยากจริงครับ เดินอะไรได้อีกเนี่ย ตีเบี้ยคู่แล้วกันโอ้ยนี่มันชอบแบบขึ้นมาตลอดเลยนะ คือบางทีแบบเราเล่นมือเดียวเนี่ยมันก็ต้องแบบทำใจนะบางทีแบบมันก็ชอบไปแตะ แตะแบบโดนแชทอะไรอย่างงี้ ดูฝ่ายตรงข้ามเขาก็เดินแบบเท่ๆคูลๆดีนะแปลกๆดีเหมือนกันนะ จังหวะนี้พอไปเปิดเบี้ยตำแหน่งหน้าโคนมาแล้วผมขึ้นม้าเขากินตัด เรายกโคน อืมอยากยกม้าไปจับโคนมากเลยแต่ว่าเขาก็กินตัดมามันก็วุ่นวายกับผมมากผมน่าจะต้องเนี่ยครับไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดคงต้องทิ่มไล่เม็ดให้เขากินสองอ่ะดูท่าแล้ว เพราะกินรูปทรงนี้มาเราอาจจะไปเดิน ม้าจับโคนก็ได้นะรูปเนี่ย เออม้าจับโคนไหมสวยนะสวยงามตามท้องเรื่องแต้มนี้ม้าจับโคนไปก่อน บางทีเราก็ล่อให้เขาเม็ดเขากินนะครับ ม้าจับโคนตัวเนี้ยสวย ถ้าเขาเอาเม็ดกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งผมก็จะไปกินจับโคนจับเม็ดนะโอ้โหแจ่มแจ่มแมวมาก โดนกินลุกม้าพีชีพโอ้แจ่ม สวย อันนี้โคนก็เป็นจุดอ่อนอยู่นะเขาก็ต้องแก้โคนก่อน แต่เขาเดินขุนมามาผูกโคนไม่ได้ละเขาอาจจะต้องเดินโคนขึ้น ผมก็อาจจะกินเม็ดอะไรพวกนี้นะครับ แจ่มแมว ถือว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามแผน คือโคนขุนเม็ดเนี่ยมันอาจจะดูยากนิดนึงนะถ้าเกิดว่าคุณแบบ ไม่ไม่เคยดูนะ จริงๆแล้วหมากรุกกัมพูชาไม่มีอะไรมาก คือขุนกับเม็ดจะเป็นตัวที่หัวแหลม ดูนะสังเกตนะ ขุนกับขุนกับเม็ดจะเป็นตัวหัวแหลม ส่วนโคนมันจะหัวมันจะทู่ๆนิดนึง หัวมันจะบางๆ อันนี้ที่ผมเลือกตัวหมากชุดนี้เพราะมันใกล้เคียงหมากรุกไทย ผมก็เลยเอามา เอามาให้ดูนะครับ เขาหลบโคนละ แล้วก็กินนะ ตรงจุดนี้มันจะเป็นทางเม็ดของเราในอนาคตนะ อาจจะปักโคนก่อนก็ได้ หรืออาจจะปักปักเม็ดก็ได้นะ ผมอาจจะปักเม็ดไปเลยนะ ปักเม็ดแล้วก็โยกม้าดีไหม ผมคิดว่าน่าจะดีนะ ปักเม็ดแล้วโยกม้าไปเลย หรือว่าโยกโคนดีวะเนี่ย คือเดินได้หลายตัวมากนะครับเนี่ย อาจจะโยกม้าดีกว่า ชอบชอบโยกม้านะครับ ถ้าเกิดเขาปักโคนไล่ม้าเราก็จะเอาม้าจับโคนแล้วก็วิ่งเต้นม้าแป๊บหนึ่ง มันจะดูวุ่นวายหน่อยๆ หรืออาจจะปักม้าแลกโคนไปเลยดีกว่า ไม่ดีไม่ดี ปักม้าแลกโคนไม่น่า work วิ่งเต้นม้าได้ไหม อลองวิ่งเต้นม้าดูนะครับ เป็นม้าสายวิ่งเต้นนะครับ แต้มนี้เราอาจจะไปเดินโคนขึ้นตรงๆ เขาขยับขุนมา ม้าเราจะเดี้ยง เดินโคนแล้วนะยังยังพอเผื่อทางเดินให้เรา หลบม้าได้นะครับตอนนี้ โอ้โหเขาแบบไม่ให้ผมหลบม้าเลยวะ เอาเอาเอาแบบนี้ไหมยกม้าจูล่งเลยกันนะกวนอูหักดาน ฝ่าหกขุนพลไปเลยดีกว่าจังหวะนี้ลุกไปเลยทีนึง ให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยครับ แล้วกินเบี้ยฟรีไล่เรือด้วยโอ้โห easy เลยจังหวะนี้ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเดินง่ายเลย ยกเบี้ยเข้าไปผูกม้าไปทีหนึ่ง โอ้โหแจ่มแมวมากแต้มนี้ สวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวเราเอาโคนต่อไปอีกทีหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้สวยจริงๆหรือว่าทิมเบี้ยไล่โคนดีเฮ้ยทิมเบี้ยไล่โคนก็สวยดีนะทิมเบี้ยไล่โคนแล้วก็เดินโคนโอ้โหแจ่ม เดี๋ยวเราจะทิมเบี้ยหน้าขุนนะครับตอนนี้ เสิร์ฟเกมลบต่อเนื่องฮะ ขุนต้องถอยครับไอ้โคนต้องถอยครับ ถอยเถอะฮะจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานตอนนี้ เดี๋ยวจะม้วนโคนให้อีกตัวหนึ่งแรงจริงๆจังหวะนี้ เขาน่าจะต้องถอยโคนนะครับอาจจะถอยไปขวามือแล้วก็ปักโคนไปอีกตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวเอาเรือกดโคนแล้วก็ทำ combo set นะครับ บุกแบบ Happy Meal เลยฮะ อิ่มอร่อยเลยครับ เดี๋ยวเขาถอยโคนเสร็จแล้วเอาเม็ดปักโคนอีกตีกระแทกม้าเข้าไปอีก สวยครับแต้มนี้ บุกแบบเสื้อผ้ามาเป็นชุด โบ๊ะบ้าทีเดียว <laughs> อันนี้อาจจะเป็นสีหน้าของฝ่ายตรงข้ามตอนนี้นะครับ <laughs> คุณเบลอเลยฮะ ตอนนี้เวลาประมาณตีหนึ่งนะครับเกือบตีสองนะ ก็หมากรุกผมว่าหลายๆคนก็จะเดินกันอ่อนล้าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงกันนิดนึง เป็นเรื่องที่ปกติมาก บุกเข้าไปอีกหนึ่งกระบวนท่าไหมจัดเข้าไปยาอีกหนึ่งขนาดนะครับ ทิมเม็ดใส่โคนนะครับเขาต้องถอยโคนนะครับตามหลักแล้ว โอ้โหมึนงงในดงเท้าเลยครับตอนนี้ ปักเบี้ยไปอีกตัวนะนี่ฮะ บุกชุดใหญ่ไฟกระพริบครับปริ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 บเลยฮะ บุกแบบไม่ให้หายใจหายคอ <laughs> บุกแบบโอ้โหบุกแบบลืมตายเลยครับเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะหงายลุกเลยฮะให้ให้เขาเอาม้าตัดสองเลยครับเดินไม่ดีโดนลุกจนนะครับสีขาวเนี่ย โอ้โหโดนบุกกระหน่ำเลยฮะ แต่ถ้าเอาเบี้ยกินเบี้ยเราก็จะเอาม้าลุกแล้วกินโคนคืนอีกโอ้โห ไม่อยากจะคิดเลย หนักครับรูปทรง พอไปได้นะฝ่ายตรงข้ามเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบสี่นาทีนะครับคือแอปแอปเนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่า คือถึงแม้ว่ามันจะเริ่มเกมเกมช้านะคนละสามสิบนาทีนะแต่ว่ามันจะมีเวลากลางอยู่ต่อมูฟหนึ่งมันให้คิดแค่ประมาณสองนาทีนะ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่เดินเนี่ยในภายในสองนาทีก็แพ้ไปเลยอะไรเงี้ยครับ มันจะมีวิธีอยู่ บางแอปหลายคนแบบเล่นแล้วเจอคนทิ้งเกมอะไรเงี้ยอันนี้ทิ้งเกมไปสองนาทีก็ก็แพ้อยู่ดี คุณดีๆถึงกับไม่เดินเลยตอนนี้ คือเป็นแอปหมากรุกที่ผมชอบมากนะหมากรุกกัมพูชาผมว่าคนกัมพูชาเป็นคนที่ มีความคิดเห็นในการเล่นหมากรุกอ่ะค่อนค่อนข้างดีกว่าคนไทยโดยค่าเฉลี่ยนะเพราะว่า ประเทศเขาอ่ะเล่นหมากรุกทั้งประเทศอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะที่ผมไปมาแล้วแล้วผมก็ ก็เคยเห็นเคยสัมผัสนะทั้งประเทศเขาเล่นหมากรุกทั้งประเทศเลย เพราะงั้นแบบโดยความคิดเห็นในการเล่นเนี่ยเขาก็จะดีกว่าเรานะ แต่ระดับมือสุดยอดของเราเนี่ยก็ยังขี่ขี่มือสุดยอดของเขาหน่อยๆหนึ่งอันนี้โดยความคิดเห็นของผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่าขี่จริงหรือเปล่าก็ต้องมารอดูตอนซีเกมนะครับตอนเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีวาสนาก็อาจจะได้ไปไลฟ์สดให้นะฝ่ายตรงข้ามเหลือเวลาอีกสามวิสองวิหนึ่งวิแล้วก็ time out หมดเวลาครับผม แก้ยากนะครับรูปทรงนี้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ปลุกความเป็นเซียนในตัวคุณด้วยกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาม้าโยงขวาจากประสบการณ์จริงของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ซื้อวันนี้ครบชุดแถมฟรี เอ ไอ Red Ghost เวอร์ชันใหม่ล่าสุด และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อปกแข็ง จะได้รับฟรีคอร์สเรียนออนไลน์เปิดหมากจำนวน สาม ชั่วโมง คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ติดต่อได้เลยครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย
I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not boring, but it's making me feel like my skin is crawling. I keep pouring out my empathy to someone I don't even see eye to eye with. I don't mind if you don't have it all together. Yeah, I get it. We're all human, but I give you an inch and you take miles. It's tragic, ruining my sanity with tales of animosity. I, I'd rather I cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time you never put.